ใครจะได้ชนะไล่ปีโป้กิน ให้ปีโป้ไข่แกะให้หนูฟ้าเก็บของแม่จะใครจะได้ปีโป้กินหมด
โอเค ใครนับ 10 คนนั้นได้กินปีโป้นะ
ใครจะกินปีโป้ คนนั้นดินูชิน ใครจะกินปีโป้ใครจะกินลูกชิ้น
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ อ่ะ มา ใครชนะได้กินปีโป้นะ อ่ะ โอเค เริ่ม
ดม one
two
two three
four
five
six
seven
eight
nine
10 ไม่แม่ชนะ แม่ได้กินปีโป้
เอา มันอยากไปที่จะไหม
ไม่เป่ายิงฉุบหรอกแม่ชนะ แม่กี้แม่ท่อง 10 น้องฟ้าเริ่มใหม่ น้องฟ้าเริ่ม one ใหม่
แม่เอาไปบ้องขนมใบทำไม
เอาก็แม่ชนะแล้วแม่นับ 10 น่ะ
ผมมาหนูซื้อมานะ
ก็แม่ขอหน่อยไง
พี่เขียวของแม่หนูนี่
อ่ะโอเคก็ได้ อ่ะแลกกัน one
One
two
two
three
three
four
five
เอ้าตกลงเราจะท่องเหมือนกันหรือเราจะท่องสลับกัน สลับกันดิท่องสลับกัน
four
เอาใหม่น้องฟ้าเริ่ม one ใหม่
one
two
three
four
five
six
seven
eight
nine
10 เย้ เอาแม่ one อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ one
แม่ว่านะหนูฟ้าจะเป็น
เออแม่ one
two
โอเคโอเค one
one
เอาแม่ one แล้วไง one
two
three
five
five
six
seven
eight
nine
10
เยี่ยมมากเลย
หนูฟ้าได้ปีบ้านี้
โอเคเก่งมาก
อันนี้ฉันได้กินปีบ้า
ใครชนะ
หนูฟ้า
โอเคเก่งมาก